ครับต่อไปก็จะเป็นชุด touring ของ Alpinestars นะครับ อันนี้เข้ามาใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ชื่อรุ่นว่า ST-1 Waterproof Jacket นะครับ นี่ ST1 ST1 มี 2 สีเนาะ จะเป็นสีดำนะครับ สีดำ สีดำกับ สี เทาเหลือง นี่ เทาเหลืองนะครับ นี่เทาเหลือง เทาเหลืองสวยมากนะครับ แล้วก็จะมีกางเกง อันนี้เป็นครบเซตนะครับ เป็นครบเซต เสื้อกับกางเกง นี่ อันนี้กางเกง นี่ กางเกงนะครับ กางเกงของ Alpinestars เหมือนกันนะ จะเป็น ST1 เหมือนกันนะครับ จะเป็นครบเป็นเซตเขาเลยนะครับ กางเกงนะครับ สีดำกางเกงมีสีเดียวนะครับ แต่ว่าใส่ได้กับทั้งเสื้อสีเทาแล้วก็เสื้อสีดำนี่ มาดูเสื้อกันก่อนดีกว่า เสื้อนะครับ โดย main หลักนะครับ รีวิวตัวนี้ดีกว่า สีมันแจ่มดีนะครับ โดย main หลักนะครับ จะมีเป็นเสื้อ touring นะครับ 100% นะครับ มี inner กันหนาว นะครับ inner กันหนาวแบบถอดได้ นะครับ inner กันหนาวแบบถอดได้ ถ้าเกิดว่า ขี่หน้าร้อนก็ถอดออกได้ นะครับ inner กันหนาวนี่จะมี inner กันหนาวด้านใน นะครับ มีช่องลม ช่องลมตรงนี้ สองข้างนะครับ ช่องลมให้ลมมันเข้า นี่ช่องลมให้ลมมันเข้านะครับ ช่องลมให้ลมมันเข้า สองข้างนะครับ ตรงนี้เป็น กระเป๋าเก็บของนะครับ ช่องนี้กระเป๋านะครับซิปไม่ได้กันน้ำนะครับ กันน้ำไม่ได้นะ <coughs> กระเป๋านี่กระเป๋าสองข้างนะครับ ซ้ายขวากระเป๋าด้านนี้สองข้างซ้ายขวา นะครับ ก็กระเป๋าจะกันน้ำได้นะครับ บุผ้ากันน้ำไว้ นี่จะใส่ให้ดู ว่าเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้ผม oversize นะ <laughs> oversize นะครับ นี่เป็นกระเป๋านะครับ กระเป๋าเก็บของเป็นตีนตุ๊กแกนะ ข้างในบุผ้ากันน้ำไว้ นะครับ ข้างในก็จะมีถ้าเอา inner ออกเนาะจะมีกระเป๋าอีกนี่ กระเป๋าใส่ของนะครับ ข้างในนะครับจะบุผ้ากันน้ำไว้แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าใส่ถอด inner ออกเนาะ inner กันหนาวออกอะ ผ้ามันก็จะแบบกันน้ำได้เลยนะครับ ไม่ได้มี ผ้าไม่มีเขาเรียกอะไรนะ membrane ที่เป็นกันน้ำที่ถอดได้เหมือน gen ก่อนๆเนาะ นี่ก็ปรับระดับได้นะครับข้อมือ นี่ด้านข้างนะครับ ด้านข้างมีสายรัดปรับให้มันกระชับเนาะ ด้านหลัง นี่ด้านหลังชายจะยาวนะครับ ด้านหลังชายจะยาวมาก นะครับปิดก้นเลยแหละนะฮะอันนี้ผมใส่ไซส์อะไรอยู่ก็ไม่รู้น่าจะ L ปกติผมใส่แค่มาสักไซส์ S อันนี้ไซส์ L ใช่จะ oversize มากเลยดูตัวใหญ่ <laughs> นะครับ นี่ ก็คุณภาพค่อนข้างดีนะครับเสื้อราคาไม่แพงเดี๋ยวมาบอกทีหลัง ต่อไปก็จะเป็นกางเกงที่เข้าชุดกัน <coughs> นี่กางเกง นะครับนี่ถ้าใส่กับเสื้อสี เทาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ใส่กับเสื้อสีเทาก็จะประมาณนี้ กางเกงก็มี inner กันหนาว ข้างในเหมือนกันนะครับ นี่งานซิปงานอะไรมาแบบดีมากเลยนะครับมีขอเกี่ยว นะครับมีขอเกี่ยวแล้วก็ติด นี่เลยนี่ค่อนข้างดีนะครับ <coughs> inner ถอดออกได้เหมือนกัน มี นี่กระเป๋านะครับแต่ไม่กันน้ำนะ มีกระเป๋า มันก็ไม่เชิงกระเป๋าอ่ะคือเป็นช่องลมดีกว่าใช้คำว่าเป็นช่องลมดีกว่า <laughs> นะครับเป็นช่องลม เปิดรับลมนะครับตอนขี่พอตอนขี่ขาเรางอเนาะตัวนี้มันจะกว้างออกนะครับมันก็รับลม เข้าไปโฟลว์ด้านในได้นะครับ ประมาณนี้ กางเกงก็กันน้ำเหมือนกันนะครับกางเกงก็กันน้ำเหมือนกันช่องลมมีแค่2จุดเนาะมีกาดเข่านะครับ กาดเข่ากาดสะโพกไม่มี นะครับมีกาดเข่ากาดสะโพกไม่มีนะครับโดยรวมนะครับ ความคุ้มค่านะครับระหว่าง ชุดนี้นะครับเสื้อ 8,900 บาทนะครับทั้ง2สีนะทั้งสีเทาแล้วก็สีดำล้วนนะครับเสื้อ 8,900 นะครับกางเกง 7,500 นะครับ กางเกง 7,500 นะครับเสื้อ 8,900 ก็เบ็ดเสร็จก็ประมาณ 16,000 กว่าบาท ใช่ไหม นะครับ <coughs> ราคาประมาณนี้นะครับเสื้อ 8,900 กางเกง 7,500 นะครับ นี่ อย่างคุ้ม นะครับอย่างคุ้มใครสายทัวริงนะครับก็ มาจับจองมาซื้อหาไปใช้กันได้นะครับ ราคา กับแบรนด์กับคุณภาพขนาดนี้ถือว่าคุ้มมากๆนะครับถือว่าคุ้มมากๆเสื้อ 8,900 กางเกง 7,500 option ครบนะครับ option ครบการ์ดเป็น CE level 1 เนาะ มีแบบสกรีนแบบ สวยงาม นะครับ สกรีน Alpinestars นี่ ครับด้านหลังก็มีสกรีนชายยาวปิดก้นเลยนะครับใครสนใจก็ เข้ามาลองเข้ามาชม ได้ที่ร้าน Biker Club พิษณุโลกนะครับตอนนี้สินค้ามีจำหน่ายแล้วนะครับกางเกงมีตั้งแต่ไซส์ S M L XL 2XL 3XL นะครับเสื้อก็เหมือนกันเสื้อก็มีตั้งแต่ไซส์ S ถึง 3XL นะครับใครสนใจก็ เข้ามาชมเข้ามา ลองซื้อลองสวมใส่กันได้นะครับลองได้ทุกชิ้นเลยนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนเดี๋ยว มีอะไรน่าสนใจเข้ามาให้ชมกันอีกก็เดี๋ยว เอามา ทำให้ดูให้เอามารีวิวให้ดูกันอีกนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับ Alpinestars พิษณุโลกนะครับ ก็ มีทยอยมีสินค้าใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ร้านไบเกอร์คลับ ขายแต่ของแท้ศูนย์ไทย ไม่ขายของก๊อปจ้า